สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับ buffman วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเกาะสวรรค์บำบัดหัวใจ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแก๊งคู่สามีภรรยาที่หมดอารมณ์ร่วมเพศกันจนต้องทำให้เข้าร่วมทริปเกาะสวรรค์ที่ห้ามมีอารมณ์กับคนอื่นนอกจากคู่ของตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องมาด้วยคู่ผัวเมียเจสันและซินเทียที่กำลังปรึกษากันอยู่เพราะแต่งงานกันมาหลายปีแต่ยังไม่มีลูกสักทีพอทั้งสองคนไม่ค่อยได้ทำการบ้านด้วยกันทั้งคู่ได้หาวิธีที่จะทำให้ความรักกลับมามีอารมณ์ร่วมกันเหมือนเดิมเจสันได้เจอรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่มีกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียทำให้ทั้งคู่สนใจเป็นอย่างมากแต่ด้วยราคาแพ็กเกจที่แพงมากเขาทั้งสองคนไม่มีปัญญาจ่ายแน่แต่ทางรีสอร์ทก็ได้มีโปรโมชั่นถ้าไปเป็นแก๊งราคาจะลดลงครึ่งนึงเจสันเลยโทรชวนเพื่อนแต่ก็ไม่มีใครไปด้วยเลยเพราะทุกคนมีลูกมีเมียกันหมดแล้วเจสันจึงโทรเรียกเพื่อนๆมาคุยกันที่บ้านเมียเจสันได้บอกกับทุกคนว่าถ้าเราทั้งสองคนยังทำลูกกันไม่ได้เราจะต้องเลิกกันแต่เพื่อนๆก็ยังไม่มีใครให้ความร่วมมือเจสันเลยงัดแผนที่สองขึ้นมาโดยการให้เพื่อนๆดูภาพกิจกรรมของรีสอร์ทที่ไปว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแถมจะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเลยใจอ่อนตอบตกลงว่าจะไปแต่มีเพียงคนเดียวที่ยังไม่ยอมไปเขามีชื่อว่าเดฟเดฟให้เหตุผลว่ามีลูกยังเล็กที่ต้องดูแลเจสันเลยบอกว่าจะให้เวลาถึงเที่ยงคืนในการตัดสินใจพอถึงเวลาเดฟก็ยังไม่โทรมาให้คำตอบทำให้เจสันต้องบุกไปที่บ้านของเดฟในเวลากลางดึกเพื่อไปเอาคำตอบจากเดฟแต่เดฟดันคิดว่ามีขโมยขึ้นบ้านเลยเอาปืนมาขู่เมื่อเดฟเห็นคนที่บุกเข้ามาเป็นเจสันทั้งสองคนเลยนั่งคุยกันเจสันเล่าให้เดฟฟังว่าเขากับแฟนไม่ค่อยมีอะไรกันเลยเพราะไม่มีอารมณ์และทั้งคู่จะเลิกกันจึงขอร้องให้เดฟช่วยแต่เดฟให้เหตุผลว่าเขามีลูกเล็กสองคนที่ต้องดูแลแต่ลูกๆทั้งสองคนของเดฟดันแอบได้ยินที่เจสันและเดฟคุยกันและกล่อมให้เดฟกับภรรยาไปกับเจสันเมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วเดฟเลยใจอ่อนยอมไปด้วยตัดภาพมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งชื่อว่าอีเดนบนเกาะกำลังต้อนรับแก๊งเจสันอยู่เกาะแห่งนี้มีกฎว่าทุกคนห้ามใช้โทรศัพท์และไม่มีทีวีให้ดูด้วยชายคนนี้มีชื่อว่าโจอี้เป็นเพื่อนในแก๊งของเจสันโจอี้เป็นคนที่เจ้าชู้มากและเบื่อเมียของตัวเองเต็มทีเขามองผู้หญิงทุกคนที่เดินผ่านไปมาโจอี้มีเป้าหมายที่จะมีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นบนเกาะนี้แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะพนักงานได้บอกกับโจอี้ว่าที่นี่มีสองเกาะเกาะแรกคือที่พวกเขาอยู่เป็นเกาะสำหรับคู่รักที่ต้องการสานสัมพันธ์ส่วนอีกเกาะเป็นเกาะของคนโสดที่สามารถมั่วเซ็กกันได้แต่มีข้อแม้ว่าการไปที่เกาะนี้ต้องห้ามมีแฟนทำให้โจอี้หน้าเสียทันทีตัดภาพมาที่มื้อค่ำพนักงานเอาตารางกิจกรรมมาให้ทุกคนดูว่าจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อมาถึงตอนเช้าเจ้าของเกาะแห่งนี้ได้บอกกับทุกคนว่าจะทำให้ทุกคนกลับมารักกันแน่นอนมาถึงเกมแรกทุกคนถูกสั่งให้ยืนตรงหน้าคู่ตัวเองแล้วแก้ผ้าให้เหลือแต่ชุดชั้นใน เสร็จแล้วพนักงานก็ได้บอกว่าเห็นแฟนของตัวเองแล้วเกิดอารมณ์กันไหมเห็นแฟนของเพื่อนแล้วรู้สึกอะไรหรือเปล่าตัดมาที่กลางดึกโจอี้นอนมองเมียตัวเองเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนเขาเป็นก้อนหินก้อนนึงไม่สนใจอะไรเลยทันใดนั้นเขาก็ไปเห็นรูปผู้หญิงในโบชัวและทำให้เขาเกิดอารมณ์คว้าเจลหล่อลื่นเตรียมที่จะใช้ในการช่วยตัวเองแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรพนักงานส่งอาหารก็เข้ามาเห็นพอดีทำให้โจอี้อับอายมากเช้าวันต่อมาโจอี้และคู่ของเขาได้ไปนวดแยกห้องกันโจอี้ได้หมอนวดสาวสวยและเมียของเขาได้หมอนวดหล่อล่ำบึกระหว่างที่โจอี้กำลังนอนนวดอยู่นั้นน้องชายของเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาชูชันใส่หมอนวดทำให้หมอนวดสาวตกใจมากและได้บอกกับโจอี้ว่าจะมีอารมณ์กับฉันไม่ได้โจอี้หัวเสียมากให้หมอนวดออกไปข้างนอกและช่วยตัวเองต่อมาทางฝั่งภรรยาของโจอี้ที่พยายามจะอ่อยหมอนวดชายจนหมอนวดทนไม่ไหวและได้เผยตัวตนมาว่าเขาเป็นเกย์และต่อว่าภรรยาของโจอี้ไป ตัดมาที่เช้าวันต่อมาครูโยคะว่ายน้ำข้ามมาจากเกาะคนโสดและได้สอนให้แก๊งผัวเมียเล่นท่าโยคะแปลกๆจนทำให้เดฟหึงอย่างมากครูโยคะได้บอกพวกเขาว่าหึงใช่ไหมล่ะรู้สึกยังไงบ้างอย่าลืมเก็บความรู้สึกนี้เอาไปใช้กับเมียตัวเองตัดภาพมาที่เพื่อนของเจสันบอกทุกคนว่าเมียตัวเองหนีไปเพราะเธอมีความกระหายเซ็กมาด้วยความที่อายุยังน้อยต่างกับเขามากทันใดนั้นโจอี้ก็พอนึกออกว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนคงไม่พ้นเกาะคนโสดแน่ๆแถมโจอี้ยังบอกให้ไปถามหาเธอที่นั่นอีกต่างหากเพราะจะได้ไปสนุกที่นั่นด้วยแต่เจสันไม่อยากไปเพราะต้องทำกิจกรรมวันพรุ่งนี้แต่เช้าแต่ความเห็นส่วนใหญ่ทำให้เขาต้องไปทุกคนเริ่มแผนด้วยการพายเรือไปคู่ละลำไปขึ้นหลังเกาะแต่ยังไม่ทันไรคู่ของเจสันก็ได้ทะเลาะกันด้วยสาเหตุที่เจสันชอบสั่งเลยทำให้เมียเจสันน้อยใจและกระโดดลงเรือว่ายน้ำข้ามเกาะเองพอมาถึงเกาะเธอได้บอกเลิกเจสันและหนีเข้าไปในเกาะแก๊งผัวเมียก็ได้แยกกันหญิงหญิงชายชายบนเกาะนี้ตัดภาพมาที่แก๊งหญิงเดินมาที่น้ำตกแห่งสวรรค์ทันใดนั้นครูโยคะคนเดิมก็ว่ายน้ำโผล่ขึ้นมาด้วยร่างกายอันเปลือยเปล่าทำให้แก๊งหญิงมองกันไม่หยุดและครูโยคะได้พาแก๊งหญิงไปที่งานปาร์ตี้ตัดภาพมาที่แก๊งชายเดินมาเจอบ้านหลังนึงและเดินเข้าไปถามว่างานปาร์ตี้ไปทางไหนแต่ต้องพบกับพนักงานบนเกาะที่กำลังสังสรรค์กันอยู่ทำให้พนักงานจะโทรฟ้องเจ้าของเกาะว่าแก๊งคู่รักมาเกาะคนโสดแต่เจสันก็ได้ขอร้องไม่ให้บอกเพราะกลัวโดนไล่กลับบ้านและไม่ได้ทำกิจกรรมสานสัมพันธ์ต่อและได้ให้เหตุผลว่าจะรีบตามหาคนแล้วรีบกลับแต่เดฟได้หมั่นไส้พนักงานคนนี้และได้ท้าเล่นเกมกีตาร์ฮีโร่พนักงานคิดว่าตัวเองจะชนะเพราะเล่นเก่งมากแต่ไม่รู้เลยว่าเดฟเป็นคนขายวิดีโอเกมทำให้รู้จักเทคนิคการเล่นเกมทุกเกมและเดฟก็ได้ชนะไปพนักงานเลยยอมบอกทางไปงานปาร์ตี้แก๊งชายมาถึงงานปาร์ตี้เพื่อนของเจสันได้เจอแฟนตัวเองกำลังสนุกกับผู้ชายคนอื่นอยู่เขาเดินไปหาแฟนแล้วบอกว่าขอโทษที่แก่เกินไปที่จะทำตามใจ และบอกเลิกกัน ทันใดนั้นเขาก็ได้เจอกับเมียเก่า และเธอบอกกับเขาว่า เธอมาเพื่อตามหาเขาและอยากจะขอคืนดี ตัดภาพมาที่เจสันได้เจอกับเมียเขากำลังเต้นอยู่ เขาเดินเข้าไปง้อเพื่อขอคืนดี และทั้งคู่ก็เกิดมีอารมณ์ร่วมกัน ทั้งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากแล้ว มาทางด้านโจอี้ที่เห็นเมียของเขากำลังอยู่กับครูสอนโยคะ เขาโมโหและเดินเข้าไปต่อยอย่างแรง และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน เช้าวันต่อมาเจ้าของก็ได้บอกว่าเขารู้ที่พวกคุณแอบไปเที่ยวเกาะคนโสดมา และทุกคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องเกาะสวรรค์บำบัดหัวใจ เป็นยังไงกันบ้าง ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจเรื่องต่อๆไปให้ buffman ด้วยนะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องอื่น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งไว้ด้วย ไว้เจอกันเรื่องต่อไปจ้า